จิตตเกษมแม่ทัพการเมืองท้องถิ่น ตัวจริงเสียงจริงขับเคลื่อนพัฒนาปากน้ำโพเจริญรุดหน้ามาอย่างต่อเนื่องยาวนานหลายสิบปีจากมันสมองสองมือของคนท้องถิ่น จิตตเกษมคมความคิดเลิศล้ำด้วยปัญญาเฉียบคมผลงานที่ผ่านมา เป็นที่ประจักษ์เดินหน้าชูธงความเป็นอิสระ พร้อมขุนศึกคู่กายทั้งชายและหญิงชั้นหัวกะทิระดับมันสมองแถวหน้าประสบการณ์บริหารชั้นเซียนมลุทะลวงลงทุกพื้นที่ต่อให้ข้าศึกกีทาทัพมาทำศึกก็ไม่หวั่น เพราะนโยบายไม่ได้ออกมาจากคนพื้นที่ปัญหาปากน้ำโพเป็นปัญหาท้องถิ่น คิดไวทำเองไม่ต้องรอให้ใครมาชักใยข้างหลังต้องแก้ด้วยคนท้องถิ่น จิตตเกษมเดินไม่หยุดฉุดไม่อยู่ เริ่มผลักดันแนวความคิด เปลี่ยนนครสวรรค์จากเมืองผ่านให้เป็นเมืองปลายทาง ให้คนแวะมาเที่ยวมาใช้จ่ายมากขึ้น เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ตั้งแต่ปี 2548 ก่อตั้งชมรมคนรักต้นแม่น้ำเจ้าพระยาเริ่มผลักดันโครงการก่อสร้างอาคารสัญลักษณ์ต้นแม่น้ำเจ้าพระยา ภาสาร จนกระทั่งปี พุทธศักราช 2562 เริ่มเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชม ปี 2551 เริ่มพัฒนาปรับปรุงพื้นที่บนเกาะยวน สร้างถนนรอบเกาะและพัฒนาเป็นคลองยวนชวนรัก ในปัจจุบันเปิดให้เข้าชมอย่างเป็นทางการในปี 2563 และเดินหน้าต่อผลักดันสร้างแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดนครสวรรค์ อุทยานวัฒนธรรม พร้อมพระแม่กวนอิมสามปางความสูงรวม 45 เมตร และสะพานคนเดินข้ามแม่น้ำ ให้เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดนครสวรรค์ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกกระตุ้นเศรษฐกิจตามนโยบายของทีมพัฒนาบ้านเมือง ก้าวอย่างมั่นใจก้าวไปกับเราทีมพัฒนาบ้านเมือง เลือกนายกจิตตเกษมกาเบอร์ 2 เลือกสมาชิกกาเบอร์9ถึง14 ทีมพัฒนาบ้านเมืองยกทีม รู้ลึกทุกปัญหาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง คิดใหญ่ทำเป็นเห็นผลงาน เลือกทีมพัฒนาบ้านเมือง ทีมพัฒนาบ้านเมืองนครสวรรค์
ตอนสมัยแรกที่มาเป็นนายกเทศมนตรี เราก็จะได้ยินบ่อยๆ ว่า นครสวรรค์เมืองผ่าน นครสวรรค์เมืองผ่าน ทำยังไงทำไมไม่ทำอะไรสักอย่างให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอะไรต่างๆเนี่ยเราถึงมาเริ่มเรื่องทำภาษาไง แล้วผมก็โชคดีด้วยที่เจ้าของที่เนี่ย ยอมยกที่ให้ตอนนั้นนะผมก็ตะลึงเหมือนกันแหละไปขอซื้อตั้งหลายปีแล้วไม่ยอมขายแต่อยู่ดีมายกให้นะ เราก็เริ่มโครงการภาสารขึ้นมา เราจะทำไงจะให้เมืองเราเนี่ยให้คนได้แวะนะครับหรือค้างคืนสักคืนนึงอะไรต่างๆให้เป็นเมืองท่องเที่ยวในไม่ใช่เป็นเมืองผ่านตั้งแต่อดีตตรงนั้นนะเราก็เลย ไป ซื้อที่ดินโครงการนี้ประชาชนร่วมกัน นะครับสนับสนุนบริจาคโอ้ยเด็กนักเรียนบริจาคมาซื้อที่ดินกันเราได้เงินบริจาคมา9 ล้านไปซื้อที่ดินมา3แปลงแล้วก็ยกให้เทศบาล เสร็จแล้วทางสถาปนิกสยามก็มาช่วยกันออกแบบให้พอแบบเสร็จก็ให้เทศบาลจ้างออกแบบพอจ้างออกแบบเสร็จเราก็ไปดำเนินการของงบประมาณจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็ได้งบประมาณมา117 ล้าน แล้วก็เริ่มมาสร้างตั้งแต่ปี59มาถึงปี61นะถึงเสร็จนะครับอันนี้ตอนนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอันหนึ่งเลยนะครับ
ถ้าตอนเด็กๆเนี่ยบาจะไปกับกรุงเทพนครสวรรค์บ่อยๆใช่ไหมคะแล้วเวลาที่เรานั่งรถจากกรุงเทพมาเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยถึงแล้วเราจะรู้สึกว่าโอเคเราจะเห็นสะพานเดชาซึ่งมันเป็นสัญลักษณ์ของนครสวรรค์ที่มันบอกเราว่าเนี่ยถึงแล้วนะเราถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เดี๋ยวนี้กลายเป็นว่า เรามานครสวรรค์เนี่ย ไม่ใช่แค่สะพานเดชาแล้ววันนี้มันทำให้เราได้เห็นถึงวิสัยทัศน์ที่คนรุ่นเก่าทำมาคุณปู่หรือคุณอาพยายามสร้าง ให้กับเราก็คือเราวันนี้เราเห็นคลองยวนชวนรักที่เป็นเอาน้ำมาบั่นน้ำเสียมาเลี้ยงปลาคาร์ฟใช่ไหมคะแล้วก็เราเห็นภาสารที่เป็นสัญลักษณ์ต้นแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมี อุทยานวัฒนธรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่เรามองเห็นได้เราสัมผัสได้ว่าวันนี้นครสวรรค์อ่ะ มันมากกว่าสะพานเดชาแล้วมันคือโครงสร้าง ที่มันสร้างโดยที่มันมีชีวิตมันมีเรื่องราวของคนนครสวรรค์
ตอนนี้เนี่ยจากสถิติที่เราเก็บทุกเดือนเนี่ยมีประชากรมาเนี่ยไม่ต่ำกว่า 3-50,000 คนนะฮะ ในต่อเดือนนะในส่วนนี้แล้วก็คนมาดูงานเนี่ยจากภาครัฐเนี่ยมาดูกันเยอะมากเลยแล้วก็มาค้างคืนที่นครสวรรค์อะไรต่างๆอันนี้ก็ ส่วนนี้มันก็จะเป็นเรื่องของทำให้คนเนี่ยมาแวะมาเที่ยวนะครับในส่วนนี้ แต่ผมคิดว่าผมมองแล้วเนี่ยมันคงไม่พอแล้วตอนหลังเนี่ยภาษาเราก็เป็น Unseen New Chapter นะเราได้อันดับ4ของประเทศแล้วก็คนก็รู้จักดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแต่มันไม่พอเรามีงานประเพณีเนี่ยทุกปีก็ช่วงเดือนหนึ่งนะในช่วง ธันวานะครับมกรากุมภาเนี่ยก็จะมีเทศกาลอะไรต่างๆคุณโคมไฟอะไรต่างๆแล้วเนี่ยคิดว่ามันไม่พอหรอกเราทำไมให้มันอยู่ทั้งปีเลยเราก็คิดว่าเราก็ควรจะสร้างอุทยานวัฒนธรรมขึ้นมาใครมาเที่ยวเดือนไหนก็ได้เข้าไปที่อุทยานวัฒนธรรมเราก็สามารถดูงานประเพณีของเราในงานประเพณีตรุษจีนเรื่องของ สิงโตมังกรเรื่องของสิงโต5ภาษาอะไรต่างๆมันก็จะบรรจุอยู่ตรงนี้แล้วเราก็แต่งเติมไปด้วย เราก็สร้างองค์เจ้าแม่กวนอิม3ปางขึ้นมาด้วย อันนี้ก็ประชาชนมีส่วนร่วมนะ ในการที่จะมีการก่อสร้างตรงนี้ขึ้นมา ประชาชนเนี่ยบริจาคนะครับทั้งในเขตเทศบาลทั้งในจังหวัดนครสวรรค์ทั้งต่างจังหวัดเนี่ยร่วมกันบริจาคเงินซื้อที่ดินนะจำนวน23ล้านเชียวนะตรงเนี้ยแล้วก็ยกให้เทศบาลเทศบาลก็ไป จ้างออกแบบ นะครับแล้วประชาชนก็ยังช่วยกันนะครับบริจาคเงินนะครับเพราะว่ามันมีระเบียบกฎหมายเรื่องของเทศบาลเองเนี่ยเราไม่สามารถไปซื้อเรื่ององค์เจ้าแม่กวนอิมได้เขาก็บริจาคมาตอนนี้บริจาคมา30กว่าล้านแล้วก็ไปจ้างที่เมืองจีนแกะเป็นหินแกรนิตขาวขึ้นมาตรงเนี้ยเราคิดว่าประมาณอีกประมาณสิ้นปีหรือกลางปีหน้าเนี่ยเราก็จะเอาชิปเอามาว่าเพราะตอนนี้เราตอกเข็มไปแล้วเมื่อวันที่19สิงหาแต่เข็มเนี่ยตอกไปหมดแล้วในอุทยานวัฒนธรรมแล้วกำลังขึ้นโครงสร้างแล้วถ้าขึ้นโครงสร้างเสร็จอะไรเสร็จฐานเสร็จเราก็จะนำองค์เจ้าแม่กวนอิมจากประเทศจีนเนี่ย มาที่จังหวัดนครสวรรค์แล้วก็มาประกอบขึ้น อันนี้เนี่ยผมคิดว่าสามารถดึงดูดนะครับนักท่องเที่ยวจากในประเทศไทย และจากในประเทศต่างๆเช่นประเทศจีนไต้หวันฮ่องกงอะไรต่างๆเนี่ยที่เขานับถือเนี่ยสายมูเนี่ยผมว่าคิดว่าสามารถดึงดูดเข้ามาเยอะในจังหวัดนครสวรรค์ของเราอันนี้ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่อีกอันหนึ่งเลยแล้วก็ที่เราทำมาแล้วก็คือสะพานข้ามจาก ตรงกรุงไทยไปรษณีย์เนี่ยข้ามไป ตรงเกาะยมนะครับอันนี้เป็นสะพานคนเดินนะอันนี้เราวางแนวคิดว่าเราจะทำยังไงที่จะสร้างเมืองขึ้นมาตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับมันต้องสร้างเมืองใหม่ขึ้นมาและให้นักท่องเที่ยวเนี่ย ได้มาเที่ยวนะครับเราเองเนี่ยเราจะไปประดิษฐ์ ไปปรับปรุง สีของอาคารหรือไปทำเต็งลังแขวงเต็งลังผมว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่ละเราต้องดึงดูดโดยการ ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ประดิษฐ์มันขึ้นมาเราแค่คิดว่าอนาคตเนี่ยแถวริมน้ำเนี่ยเราก็จะเป็นที่ท่องเที่ยวให้คนเดินเที่ยวได้เดินข้ามสะพานไปได้ไปเที่ยวอุทยานวัฒนธรรมไปภาษาอะไรต่างๆทางวัดโพเนี่ยเราก็จะให้จอดรถแล้วเราก็จะมีรถกอล์ฟรับไปนะครับทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเดินเที่ยวอะไร แถวนั้นได้นะครับในอนาคตข้างหน้า อันนี้เป็นโครงการหนึ่งที่ผม มีแนวคิดอยากทำนะเพราะอยากจะดึงดูดคนให้เข้ามาในเมืองให้มาก เราก็อยากจะได้ นักท่องเที่ยวเดือนก็เป็นแสนๆคนนะเข้ามาในเมืองเรา มันก็จะมากระตุ้นเศรษฐกิจร้านค้าเราอะแล้วยิ่งเราสามารถเอาคนจากต่างประเทศมาได้เนี่ยนะครับมาเที่ยวจังหวัดนครสวรรค์ของเราเนี่ยในอนาคตข้างหน้าเนี่ยผมว่าเศรษฐกิจของเรามันก็จะดีขึ้น การทำมาค้าขายก็จะดีขึ้น และมันก็จะฟื้นเมืองเก่าด้วยนะครับ